ครับ โนนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ EP นี้บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิ่งข้าวก่ำครับ นะครับ 8 เมษายน 2568 ครับ นะครับ จะพามาดูข้าวก่ำนะครับ เป็นข้าวก่ำข้าวดอนะพี่น้องเด้อ ข้าวก่ำดอ ได้ใกล้เวลาสิเก็บเกี่ยวแล้วครับ สิพามาเบิ่งครับ หลังจากที่นะครับ หว่านมาประมาณได้นะครับ สิเข้าเดือนที่ 3 แล้วครับ เดือนนี้นะ เราสิเก็บเกี่ยวเด้อ น่าสิมาอาทิตย์หน้าครับ ผู้ใดต้องการพันธุ์ครับ 0958422028 เด้อ พิกัดอำเภอบ้านม่วงสกลนครครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบก่อนครับ เพราะว่านะครับ ปีนี้ก็คือเฮ็ดเป็นปีแรกครับ เพิ่งรู้จักคือกันว่าข้าวก่ำมันเป็นข้าวดอก็มีเนาะ นะครับ มาทดลองครับ ลองปลูกเบิ่งเนาะพี่น้องนะครับ ปกติข้าวบ้านเฮาก็ราคากิโลละบ่เกิน ปีนี้ไคแน่ครับ 8 บาทว่าซั่น เพิ่นกำลังขายครับตอนนี้นะครับ อาจเป็นทางเลือกใหม่เนาะนะครับ ก็ได้ประมาณกิโลละ 25 เนี่ย ผมสิโอเคเลยครับ <laughs> อ่ะ เบิ่งนำกันครับ ไม่ต้องตัดต่อเด้อ เดี๋ยวไปยาวๆ นะครับ มาต่อครับพี่น้องครับ หลังจากรีวิวไตเติ้ลนะครับ มาเบิ่งครับ โอ้ย ถือว่างามเลยครับผมว่า ปีนี้ข้าวบ่พอน้ำปานใดครับ เพราะว่าอ่างบ้านผมนี่เขาเจ้านะครับ ขุดลอกนะครับ สูบน้ำส่ำนั้นละครับนั่น สูบน้ำสระน้อยๆ ข้างแล้วก็ใส่โซลาร์เซลล์ครับ <laughs> โซลาร์เซลล์กับน้ำบ่ค่อยไหลปานใดดอก มาเบิ่งอัตราการแตกกอพี่น้อง ข้าวหว่านเด้อครับนี่ ข้าวหว่านครับ หนึ่งเมล็ดนี่มันแตกกอแล้วครับ นี่เห็นบ่นี่ บ่ได้ดำเด้อครับเด้อ เบิ่งแล้วผมเบิ่งมันแตกกอดีครับ ไทบ้านเพิ่นก็มาเบิ่ง เอ้า ข้าวพันธุ์หยังว่าซั่นเพิ่นว่า มันคือสีบ่คือหมู่ว่าซั่น แต่ว่าที่ผมสังเกตครับ อัตราการแตกกอดีมาก เป็นฮวงครับ เนี่ย สิเอาไปใส่เป็นข้าวดอยามฝนพร้อมครับนี่ เดี๋ยวเก็บเกี่ยวครับ ลูกค้าเพิ่นมาเบิ่งหลายคนและละว่าซั่นนะครับ ตัวนี้ผมได้พันธุ์มาจากขอนแก่นพี่น้องนะครับ ทีมงานทางขอนแก่นเพิ่นแบ่งปันมาครับ โอ้ย ขับรถไปเอานะครับ ในเมืองขอนแก่นเลยครับ เพิ่นให้มาอยู่สี่กระสอบนี่แหละครับ ให้มาสี่กระสอบ ผมก็เลยมาทดลองเบิ่งปีแรกครับ ปีนี้ บ่ได้ถามพันธุ์เพิ่น เพิ่นว่าเป็นข้าวก่ำดอว่าจั่งซี้ครับ ข้าวก่ำดอ เดี๋ยวสิทดสอบเบิ่งครับ เพิ่นว่าก็พอกินได้ครับ นุ่มอยู่นะครับ ตามประสาว่าซั่น โอ้ย ไก่ลุยขนาดครับนี่ <laughs> พาเดินดูนะครับ เนี่ย ซุมนี้แม่บ้านเพิ่นลกมาดำครับนี่ เห็นบ่ ดำก็ถือว่างามเด้ครับนี่ เนี่ย มันบ่พอน้ำปานใดครับปีนี้ เดี๋ยวเดินดูนะครับ คลิปยาวๆ ครับนี่ เนี่ย โซลาร์เซลล์ผมกำลังไหลอยู่ครับนั่น น้ำบ่ค่อย เนี่ย น้ำโซลาร์เซลล์บ่ปานใดครับ เพราะว่าขุดบ่เลิก มันน้ำเค็มแถวบ้านผมนี่ ไหลส่ำนี้แหละครับ อาศัยสูบน้ำนะครับ สูบน้ำสระแน่นี่ เอาโซลาร์เซลล์ลงสระแล้วก็เอาเครื่องใส่ครับ โอ้ย ลงทุนพอสมควร มา เดินดูรอบๆ ครับ ข้างบนนี่ผมสิเฮ็ดอยู่ประมาณไร่หนึ่งพี่น้อง อยู่ทางใต้อีกประมาณ 2 ไร่ครึ่งครับ เป็นข้าวก่ำทั้งเบิด เนี่ย ทางใต้มันจากดำแล้วครับนี่ เริ่มสิเป็นเม็ดดำแล้ว แต่ว่าคันเทียบกับข้าวดอบ้านเฮา ผมว่าตัวนี้มันสิเป็นหมากกว่า มันแตกกอดีกว่าครับ เดินดูรอบๆ โอ้ย เบิ่งปลาครับ พ่อปลาครับ ปลารอ เขาเรียกว่าปลารอฝน <laughs> รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฝนมา ปลาหลายนะครับนี่ <laughs> บ่ค่อยได้จับกินปานใด เอฟซีเพิ่นถามหาข้าวลืมผัว เบิดเด้อพี่น้องเด้อปีนี้ ข้าวลืมผัวหมด ก่ำน้อยก็หมด หมดทุกอันละครับ <laughs> เหลือแต่ว่าเฮ็ดพันธุ์เจ้าของครับ รีบจับจองเด้อ โอ้ ทางพี้ครับ เห็นบ่นี่ ทดลองครับ ทดลอง คันได้ราคาก็สิขยายผลไปอีกดอกครับ เพราะว่าบ้านเฮาก็ใส่ข้าวดอเนาะ ข้าวนาปรังธรรมดาก็อยู่ประมาณ ปีนี้ไคแน่ ปีกายนี่ 4 บาทว่าซั่น 4-5 บาท ปีนี้ 8 บาท คันได้จักกิโลละ 15 บาทถึง 20 บาท ผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกให้เนาะ พี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ ตลาดมันยังบ่หลายปานใดครับนี่ ตลาดในพื้นที่นะครับ เดี๋ยวสิเอาลงเพจกลุ่มเนาะ ขาย สิทดลองเบิ่งก่อนกับมันอ่อนบ่ <laughs> ถ้าอ่อนนี่โอเคเลยครับ ส่งไปจีนบ่ พ่อค้าจีนเพิ่นมาถามหาอยู่ครับ เซตหนึ่งปีบางยานี่ว่าได้จำนวนต้องได้เท่าใดก็ 8 ตันขึ้นค่อยสิมาเอาว่าซั่น บ่มีปานพู้น <laughs> บ่ได้เฮ็ดหลายปานพู้นครับ เฮ็ดบ่ฮอด 3 ไร่ครับแต่ละปีเนาะ พอได้ขาย ก๊อกๆ แก๊กๆ ส่งแฟลช ส่งเคอรี่ไปนำเพิ่นนี่ล่ะ เอ้า นะครับ ผู้ใดต้องการพันธุ์เด้อ นะครับ 0958422028 สิขายเป็นเม็ดพันธุ์ก่อนครับนี่ เพราะว่าเอามาปีแรกคือกันครับนี่ เอามาปีแรก ปีหน้าก็คือสิใส่ประมาณอยู่สามสี่สายพันธุ์พุ้นละ ได้ก่ำน้อย ลืมผัว ศรีลาภรณ์นี่ละ พันธุ์ที่ 4 แล้วครับนี่ สิใส่ข้าวดอพร้อมครับ เอ้า ใครต้องการครับ แต่ว่าศรีลาภรณ์ ตัวนี้ยังแต่พอศรีลาภรณ์ครับ ลืมแจ้งลูกค้าเนาะ ศรีลาภรณ์นี่ยังเหลือครับ ประมาณ 10 ถุง นี่แหละครับ กับนี่แหละครับ ข้าวก่ำดอ ก่ำนาปรัง ที่ยังว่างอยู่ครับ เอา พิกัดไผอยากมาเบิ่งเด้อ แปลงอยู่อำเภอบ้านม่วง สกลนครครับ บ้านโนนไทยพี่น้องครับ หมู่ 1 ตำบลดงเหนือครับ โอ้ย บรรยากาศเช้าๆ ครับ ประมาณ 7 โมงกว่าครับ มีฝนมาตกซอยพอดีครับเมื่อวานนี้ <laughs> ฝนตกพอดี พอได้ซุ่มกันครับ เอา อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ ค้าขายร่ำรวยเด้อ ข้าวนาปรัง ผู้ใดติดตามอยู่ก็ได้นะครับ ให้ได้ 10 บาทพุ้นละ ในใจก็ได้ สวัสดีครับ โอ้ยท้องฟ้าแจ่มใส